อีกนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับช่องโมเมครับ อืม ก็ ตอนนี้ก็โอ้โห แป๊บเดียวครับ หกสิบสี่เชือกครับ หกสิบสี่เชือก ก็กินปริมาณ ไปประมาณเท่าที่คำนวณดูเนี่ยประมาณห้าไร่กว่าแล้วครับ ห้ากว่าไร่แล้วครับ เพราะว่าอ้อยจะบางๆ บาง ไม่เหมือนสวนนั้นครับสวนนี้ วาง เนี่ย โอ้โห เพราะว่าอ้อยตอสามตอสี่แล้วครับ แต่ถ้าเชือกเดียวสองสามสี่เชือกเนี้ย น่าจะได้อยู่ครับประมาณสองเดือน <laughs> โอ้โห เนี่ยบรรยากาศครับ บรรยากาศพี่น้องควานช้างก็ทยอยเริ่มแบบ เต็มแล้วครับ เริ่มเต็มแล้ว ทยอยกันกลับนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจอดรอๆกันตรงนี้ก่อนครับ อืม ข้างหน้านั่นข้างหน้านั่น ไปรอกันข้างหน้าก่อนครับโอเคครับ
เอาไปรอเอาไปรอข้างในนี่
เนี่ยรอข้างหน้านี่
มหัวมันลดทางลงทางนี้ได้เลย
โอ้ส่วนนี้จะลำบากอีกหน่อยเพราะว่า เป็นพื้นที่นาแต่ก่อนครับเป็นนาเก่าครับ เขารีบ ตอนนี้ที่ว่าเขาคือเขาทำนาครับ ตอนนัดปลายเมษาแต่ผมว่าจะไม่ถึงปลายเมษาครับถ้ามาดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้ครับ <laughs> โอ้โห หกสิบสี่เชือกวันนี้กินปริมาณไปมากมากครับ มีหกสิบสี่เชือก นี่ครับ โอ้โห โอ้โหบางคันก็อัดเต็มๆเลยครับเออ อืม เอาเลยครับเอาให้เต็มเลย เพราะว่าอ้อยสวนนี้จะไม่หนาเหมือนสวนเก่าครับ สวนเก่านั้น หนาอยู่ครับแต่สวนนี้ ไม่หนาครับไม่หนา แต่ก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวช้างได้วันนี้ก็หกสิบสี่เชือกก็ถือว่าโอ้โห ดูดูแล้วน่าจะสามรอบครับสามเที่ยวอาจจะหมดครับสวนนี้ครับ อันนี้ตามสายตาควานเขียวนะครับ สามเที่ยว อืม ดูดูตามสายตาครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีควานเขียวสวัสดีครับสวัสดีรู้จัก ช่องควานเขียวใต้ออกทีวี คลิป ที่อ้วนทำโต๊ะหัก <laughs> ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ อืม อืม เนาะ ลุยเลยครับ วันนี้ไปประมาณหกไร่ ห้าไร่หกไร่นะครับวันวันวันเดียวครับ วันเดียวครับโอ้โห อ้อยจำนวนสิบห้าไร่ครับทั้งหมดครับ อ้อยจำนวนสิบห้าไร่ครับ จำนวนสิบห้าไร่ครับก็ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ นี้ อืม ครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ อืม นะครับ ยอดจริงครับ นี่ครับ ก็เริ่มกันกลับแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ เราค่อย มากันตั้งแต่ตีห้าครับ อ่าพี่น้องควานช้างมาเร็ว เรามาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญพร้อมๆกันก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ทยอยกันกลับบ้านต่อครับก็มีต่างคนต่างมีภาระต่อครับ ต่างคนต่าง รีบไปทำความสะอาดช้าง เก็บขี้ช้างเก็บอะไรอย่างนี้ครับหลายเรื่องหลายๆอย่างต่างคนต่างมีหน้าที่แต่ละคนแต่ละท่านครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่น้องควานช้างขอบคุณ ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญ เมตตาเอ็นดูพี่น้องชาวช้าง ก็ไม่เห็นภาพแบบนี้ครับภาพที่แบบพี่น้องชาวช้างที่ได้มา ร่วมกันมาตัดอ้อยครับหรือ เป็นอาหารช้างครับ มาครับมาครับ <laughs> นี่ มาครับเดี๋ยวจะได้ทยอยกันกลับบ้านพร้อมๆกันครับ พี่น้องควานช้าง ได้ครับนี่บรรยากาศครับ อืม บางคนก็ ยังไม่เต็มครับ บางคนก็รอที่จะกลับแล้วครับเนี่ย วันนี้มาหกสิบสี่เชือกครับวันนี้ครับ อันนี้ครับ นี่ครับ หกสิบสี่เชือก ดูครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับตัด ตัดเริ่มเสร็จแล้วครับจะจะเสร็จประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบาง ก็จะทยอยกันกลับแล้วครับนี่ครับ มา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 เยอะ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 เสร็จแล้วบ่ เอออยู่ขอบคุณโยมมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจะรีบกลับ มามามาเรียงนี่ครับข้างหน้าเลยครับ มามามาเรียงแถวกันเลยครับสวัสดีครับพี่น้องควานช้างมาให้ความร่วมมือขอบคุณมากๆครับพี่น้องชาวช้างที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ก็ถ่ายซบโซ่เพื่อเยอะ
นี่ครับ ก็เริ่มเสร็จกันแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องควานช้างสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับก็ นี่ครับจะให้พี่น้องควานช้างมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ท่านได้เมตตา อนุเคราะห์หรือให้อาหารช้างครับขอบคุณมากๆเลยครับนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องควานช้างครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับอืม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับอวยพรด้วยครับคุณป้าอวยพรผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ
ขออายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะร่ำร่ำรวยรวยนะคะแม่เอฟ
นี่
ซี ค่ะ
เป็นคำอวยพรพี่น้องควานช้างครับสั้นๆครับแต่ได้ใจความครับ ล่ำล่ำรวยๆครับ ก็ทยอยกันครับเดินทางปลอดภัยครับพี่น้องควานช้าง นี่ ขอเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยนะครับ อืมก็ทยอยกันกลับนะครับ ก็ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ อย่างระมัดระวังนะครับ พี่น้องควานช้างครับ เรื่องความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ อืมอืม โอ้โห ครับ อืม เป็นภาพที่แบบ เห็นแล้วก็อบอุ่นครับ เป็นภาพที่ให้แล้วหรือ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญที่ท่านให้ก็มีความรู้สึกแบบ โอ้โหควานเขียวก็ดีใจ ซาบซึ้งน้ำใจผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับสถานการณ์แบบนี้ครับ เป็นสถานการณ์ที่ อืม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคุณพี่นิสาครับ ครับผมอาขอบคุณครับ
ค่ะขอให้โชคดีดวงดีค่ะ
ครับ
รวยค่ะ
ขอบคุณครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ควานเขียวขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณคุณพี่นิสามากๆครับขอบคุณคุณพี่นิสารัตน์นะครับขอบคุณ คุณพี่สมพิษนะครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่สองท่านได้ร่วมสมทบกันมาครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับควานเขียวก็ไม่มีคำเหนือคำสิ่งใดครับมีแต่คำขอบคุณครับ ก็ ควานเขียวก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ